ดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เออ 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 สวัสดีปีเก่าชาวอยุธยา อีกสี่ชั่วโมงกว่าๆก็จะปีใหม่ จะปีใหม่ อีกสี่ชั่วโมงกว่าๆจะปีใหม่ ปีเก่าให้ผ่านไปปีใหม่จะมา ปีเก่านั้นนาช้ำอุราเหลือหลายขอให้โรคโควิดที่มันติดพัน ขอให้จากกันพ้นเมืองไทยไอโอมิคองโอมิคอนนะเราอ่อนระอา นะไม่ต้องเข้ามาพวกเราไม่สนใจ ให้ชาวไทยอยู่เย็นนอว่าเป็นสุข เริ่มสนานสนุกตอนปีใหม่ ให้โชคดีมีชัยให้พอโรคภัย เหนื่อย ให้โชคดีมีชัยให้โรคภัยห่างทิศเอิง
แล้วห่างทิ้ง
ไอ้โควงไอ้โควิดให้มันน่ะได้วอดวาย
แล้ววอดวาย
วันนี้เพลงพื้นบ้านจากสุพรรณบุรี มีหญิงชายเขาก็มีเรื่องมากมายจะต้องไปทายไปทักเพราะไม่รู้จักมักจีเพราะคนไทยสมัยนี้ผิดกว่าเก่าหลายสมัยเก่าๆเรานั้นนานะจะไปหากันต้องบอกผู้ใหญ่ออกจากบ้านจะพบปะผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องบอกใคร ให้เสียเวลา
แล้วเวลา
นั่งเขี่ยเอาดีกว่าจะพบกันอีซุ้มไหน
แล้วไหน
จะนั่งเขี่ยเอาดีกว่าจะพบกันซุ้มไหนแต่เราแบบโบราณต้องออกจากบ้านไปดูหน้าเพราะบอกพ่อแม่ปู่ย่าว่าลูกจะพากันไป อีหนูเอ้ยอย่าช้าแม่ออกหน้าเดินนำให้ลูกลูกเดินตาม
ฮะ
ให้ลูกลูกเดินตาม แม่ไป แม่เลยดัดจริตนะแล้วกรีดเล็บเออ
เออเอยแล้วกรีดเล็บ
แล้วกรีดเล็บ
วางท่าจะไปเก็บนะแล้วดอกไม
เอ้ ยแล้วดอกไม้
ดอกไม้
เห็นเดินดัดจริตนอกรีดเล็บว่าวางท่าจะไปเก็บนอดอกไม้เห็นน้องเดินกระชดแม่น้องเดินกระชอยแม่ยิ้มน้อยและยิ้มใหญ่ พี่เลยต้องเข้างุบงิบ กระซิบบอกเออ
เออ
กระซิบบอก
ขอให้พี่จักดอกหนึ่งได้ไหม
เขาขอดอกหนึ่งแม่ ให้ไหม
แล้วได้ไหม
บอกว่าพี่สุข
เฮ้เฮ้เฮ้
อันบอกว่าสิบบอก ฮะ
ดังๆเลย
แล้วเขากระซิบมา
อ๋อเขาอายเออ
โอ้ยเราไม่ต้องกระซิบ
นะ
เราไม่ต้องกระซิบเราบอกให้ดังๆไปเลย
อ๋อเหรอเหรอ หนูก็นึกว่าต้องกระซิบกลับตามมารยาท
เราไม่ต้องกระซิบเราต้องกระซิบ
เอ้ยบอกว่าพี่งุบงิบหนอว่ากระซิบบอกอะเออเออ
เอ ยกระซิบบอก
ประเดี๋ยวแม่ของกันด้วยซอกให้นางอายเอ
หน้าคนสวยไม่น่าดูเลย
อ ให้นางอาย
บอกจะท้องด้วยศอกก็หน่อยหน้าหงาย
เออ
บอกว่าเมตตาก็หนอว่าสงสาร
ใช่
ก็นึกว่าพี่นาดานหากว่าพี่อยากได้หากว่าน้องให้พี่กันแล้วจักดอกเอิงเอ
ขอดอกอีกแล้ว
ย
แล้วสักดอก
แล้วสักดอก
ก็ได้แล้วก็จะไม่บอกเอาบอกกับใคร
เอ
เอ
ยบอกกับ
ย กับใคร
เมื่อได้แล้วจะไม่บอกนะว่ากันกับใคร ถ้าแกอยากได้ละให้แกไปยืนชมมา
เออไปยืนชม
แล้ว จะเด็ดดอกไปดมให้คงไม่ได้
เออ
คงไม่ได้
ไม่ได้
ดมยังไม่ได้และให้ไปยืนใต้ลมละคอยดมกันแต่กลิ่นนะ
เอ อดมแต่กลิ่น
แล้วตะกี้
และตางๆขมิ้นและก็น้องลอยไป
โอ้โหเอว่ดี โอ้โหลีลา
เออ
เอยแล้วลอยไป
แล้วลอยไป
ว่าพี่ไปยืนใต้ลมคอยดมแต่สิ่งและตอนนี้ก็
เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้
ของพี่แล้วก็น้องลอยไปว่าพี่นี่เปรียบเหมือนนกแก
เฮ้ เฮ้ ไหนนกแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจงหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยเออ
ไม่ใช่นกแก้ว
เออ
แกน่ะมันนกตะกรุม
โอ้โห ก็
มา
แล้วหัวไม่มี
ไม่มี
ขน
ไม่มีขน ไม่มีผมไม่มีผม
ฉันว่า ขอโทษฉันฉันว่าแรงดีฝ่า
อีแรงไปอยู่โน่นแล้ว
อีแรกไปอยู่ไหนคะ
เขาคิดจะกูด
อ๋อเย
นกตะตุมก็ไปอยู่เขาคิดจะกูด
อ๋อเอาน้อง
เลือกเอานกอะไรก็ตาม
น้องจงไม่ตามนกตะกุมไปอะคะ
อย่างนั้นไม่เป็นไรนกแก้วต้องมีขนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่
เสกเสกเสก
เสกแล้วเสกแล้ว
อุ้ย
เสกผมเสกผม
เขา เขามีคาถา โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เอ
ย
อ เนี่ย
จ้า
เนี่ย นกแก้วตัวจริง
เหรอ
ไปไปดู
รู้ได้ไง
ผมก็ปลอม ฟันก็ปลอมไปดูใน
จ้า
เฟซบุ๊ก ดิตามหารักแท้
ที่เปรียบเหมือนนกแก้ว ที่พ่อฟัน วันนี้มาเจอลูกยาน
ชะ
ชวนจะวาย
ฮะชะ
จะจิกหัวให้หล่นจะจิกก้นให้กลวงเออ
เอ ยแล้วให้กวง
จะไม่หลุดจากพวงต้องก็ตามใจ
เออ
ก็ตาม
ก็ตามใจ
ว่าจะไม่หลุดจากพวงหรือก็ตามใจถึงจะสุกจนหอมงอมก็ไม่หล่นแล้ว
เอ ยก็ไม่หล่น
จะติดอยู่กับต้นกันแล้วกับใบ แล้วกับใบ
ไป
เออจะสุกจนหอมงอมโอ้โหคำอื่นไม่มีเหรอเนี่ยมาร้องงอม มันมัน
อันนี้
มันจี๊ดเลยมัน
อย่างนี้
แล้วก็ยังยังมี
อย่างนี้เขาไม่เรียกงอมครับ
เขาเรียกไง
อย่างนี้เขาเรียกงอม
นั่นน่ะมันหนักกว่าอีก
งอมนี่หมายถึงผลไม้
อันนี้มันก็คล้ายๆเออจะสุกจนหอมงอมก็ไม่หล่นจะติดนะอยู่กับต้นนะเนาะกับใบ มันเป็นประเพณีไทยสมัยโบราณจะมาสมัครรักกันนะเนาะง่ายง่ายแต่ว่าสมัยใหม่เนาะในวัยนี้ก็ต้องมีหน้าที่นวธรรมไทยแต่ตอนนี้เพลงพื้นเมืองเพลงอีแซวหมดเวลาเสียแล้วและท่านทั้งหลายก็อยากจะชวนเชิญชาวอยุธยาหรือจังหวัดอื่นที่มากันก็มากมายให้ชมดนตรีต่อบอกแม่พ่อให้ได้ยิน พบกับวงดนตรี รัตนโกสินทร์รูปโลโลกันทุกราย
อ่ะเดี๋ยวเขาจะคิดว่า เขาจะคิดว่าเราลงเลย เรายังอยู่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้น้องๆคณะเราพักก่อนเพราะว่าคณะเรามีแต่เด็กเล็กๆทั้งนั้นเลย
เราไม่ลงเลยใช่ไหม
เรายังเราลงพอ
เราเราลงอยุธยา
โอเคค่ะ
ขอบอกบุญหนุนสถิต ลูกนิมิตคือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่งทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญลูกนิมิต ดังจิตใจ โบสถ์อยู่ไหนต้องอยู่นั่นสาธุชนคนทุกชั้นทราบความกันทั้งไกลไกล ใบเสมามีแปดทิศลูกนิมิตมีแปดใบ ใบที่เก้าเขาเอาไว้ ที่กลางใจของโบสถ์กัน ลูกนิมิต คือเครื่องหมายเขาใช้วายหิ้วเหหันปิดทองแล้วงามแพรวพลันเพราะสุวรรณ หุ่มศิลา
พุทธศาสนิกชนสร้างกุศล สุดหันษาต่างประชุมเป็นกลุ่มมา ตั้งศรัทธาปณิธานเก็บได้เข็ดเม็ดโป่งขามถ้วยจานชามงามประการทั้งเงินทองกองใส่พานฝังใต้ฐานใบเสมา ฝังนิมิตเป็นเขามูลความสมบูรณ์เต็มอัตรา กุลบุตรบรรพชาอุปสมบทนิตินัยร่วมงานฝังลูกนิมิตบุญประสิทธิ์จิตผ่องใส ลูกนิมิตเปรียบจิตใจ อันวิไล ของอารามวัดสมบูรณ์ต้องมีโบสถ์ขอได้โปรดทราบเนื้อความแม่โบสถ์ใหญ่ในอารามก็ต้องมีฮึบลูกนิมิต
จึงจะบวชพระเป็นองค์ตามประสงค์ศาสนกิจ เชิญปิดทองลูกนิมิตร่วมงานฝังหวังบุญเอ่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอดไปรอดไป สาธุชนโปรดสนใจ อย่าหวั่นไหว ว่าทว่า สุราเมรยมัชฌะปมา ทัฏฐานาเวรมณีเพราะเป็นศีลข้อสุดท้ายทั้งหญิงชายฟังทางนี้ ดื่มสุรา ดังวารี มันย่อมมีโทษไร้คุณเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทยอมเป็นทาสต้องขาดทุนขาดสติไม่ปรีปุน ต้องว้าวุ่นตามนิวรณ์
คนไม่เก่งดื่มแล้วกล้า ฤทธิ์สุราเฮ้ยพาใจร้อนพาประมาทขาดสังวรไม่แน่นอนอเนกอนันต์ดื่มสุรากล้าเกลียวกราดปานาติบาตกลับกล้ากลัน ความเหิมเกริมเติมโมหัน บาปตะบันผ้าตะบึง คนไม่เคยขโมยใคร ดื่มเข้าไปเฮ้ยชักทำปึง เกิดโลภลาภบาปติดตรึง ไม่พลันพรึง ขโมยพลัน ไม่เคยผิดเมียผิดผัว ดื่มเหล้ากลัวแล้วพลุนพลัน เกิดเห็นงามความเมามัน กามฉัน อวิชชา
ทั้งทั้งตนนะไม่วนวก พูดโกหกมีสัจจา เล่าเข้าปากอยากมุนา ชักอยากหา แต่เรื่องสามศีลข้อห้าสุรานี้เป็นศีลที่ควรหักห้ามอย่ายอมตนคนใจสามเหล้าคือน้ำกาลกินี เหล้าเผาใจ ให้มีจุด พามนุษย์ให้เป็นผีบาปเป็นทุน บุญไม่มี สี่ข้อนี้ควรละวาง ขอบคุณดนตรีนะลูกขอบคุณรัตนโกสินทร์ใครนะเขาจ้างตั้งชื่อคณะให้อ่ะเนาะเราย้อนไปเนาะสองร้อยกว่าปี